ดีค่ะ
ดีค่ะ
เอามื้อนี้ก็
ชัดไหม
เออ
อ๋อชัดอยู่ค่ะได้ยินเสียงอยู่ค่ะ
ได้ เออได้ยินไหมอะได้ยินอยู่พุ่นได้ยินบ่
อ่า ได้ยินได้ยิน
อ้าวโอเค
โอเคค่ะ
เอาเริ่มต้นใหม่เนาะ
ค่ะ
อ่าฝันฝันวันนั้นไอ้ที่เห็นว่าจะไปวัดที่ว่าเฮาได้งวดที่แล้วนะ
ค่ะ
สี่หก
ค่ะ
เออไปไม่ถึงไปบ่ถึง
ไปไม่ถึงอืม
ก็เลยกลับกลับขึ้นกลับขึ้นบ้านบ้านเก่า
ค่ะ อืม
อ่ากลับขึ้นบ้านเก่าแล้ววันนี้มาฮอดกลางทางก็ได้มาเจอป้าป้าคนหนึ่งก็ได้คุยกันเข้าบ้านอ่าคุยกันเข้าหมู่บ้านวันนี้ไปเจอวัดวัดบ้านน่ะวัดที่โรงเรียนเข้าเรียนน้ำกันน่ะแต่สมัยก่อนน่ะ
ค่ะ อ่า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 
อ่าวันนี้อันก็เลยไฟสว่างอยู่ข้างวัดอ่าเอ้าก็ไม่ได้เข้าไปดอกไม่ได้เข้าไปก็เลยเดินเข้าไปในบ้านเจ้าของบ้านเก่าที่หลังที่ลือมาปลุกละหลังนี้นะอ่าเดี๋ยวนี้มันเป็นบ้านป้าให้ป้าปลูกบ้านหมองหันแต่ก่อนเป็นบ้านเฮาอยู่หันวันนี้ไปก็เป็นบ้านหลังเก่าของเฮาบ้านหลังหน่อยอยู่หันวันนี้หุ่นหุ่นอยู่ในบ้านนะ
อืม เออ
เห็นเฮาเข้าไปแล้วดีใจหุ่นที่เฮามาใส่เสื้อผ้าไหมซื้อมาใส่เสื้อผ้าขายนะอ่าก็เลยดีใจหุ่นดีใจเอ้าหุ่นเป็นหยังคือเว้าได้เฮาว่าจั่งซี้
ดีใจ อืมอืม
หุ่นเป็นหยังคือเว้าได้ฮะนี่ดีดีใจกระโดดโลดเต้นอยู่หุ่นน่ะ
อืม อืม
อ่าเอ้าคันเว้าได้ยังซี่ก็บอกเลขทำแม่เฮาว่านะ
อ่า
อ่าวันนี้เต้นไปเต้นมาล้มลงล้มลงหันหลังให้เฮาหันแต่แข้งหลังให้เฮา
อืม
เป็นเลขเจ็ดศูนย์ไหม
เอ้าตัวเก่าบ่
เจ็ดศูนย์งามงาม
อืม
อ้าวเลขตัวงามเลยเจ็ดศูนย์นี่หุ่นก็ได้ว่านี่ล่ะอ่าว่าสั่นเฮาก็ได้เว้าย้ำว่ามันสิออกตัวนี้ติจ้าว่าสั่นหุ่นว่า
อืม
หุ่นว่าจ้าว่าสั่น
อืม
ป่านนี้ใหม่คันงามป่านนี้เฮาก็มักอยู่แล้วคือไม่คิดได้ใจเฮาว่าอืม
อืม
บัดนี้อั่นก็เลยอั่นลุกขึ้นมานี่หุ่นน่ะอ่า
อืม
หุ่นขึ้นมาแต่ไม่ยิ้มมากอดเฮาอ่า
เออคือว่าเป็นตาย้าน
เอ้าคนอื่นเห็นวันนี้ย่านได้บาดนี้เอ้าก็เลยว่าอย่าย่านทอว่าซั่น
อืม
มันก็เป็นจังซี่ล่ะหุ่นตัวนี้นะเฮาว่าจั่งซี่
เออ
คือคือมีชีวิตนี่เฮาว่ากับกับคนอื่นที่มาหุ่มเบิ่งเฮานะ
คือเว้าเว้าสู่หมู่ฟัง
เออบ่หุ่มหมู่มาเห็นหุ่มมาแถวๆนั้นเอ้ยคือเป็นตาย่านแถมหัวย่าย่านทอหุ่นตัวนี้มันเป็นจังซี่ล่ะเฮาก็ได้ว่าจั่งซี่อัน
อืม
ปัดกวาดเฮียนสะอาดอย่างดีพุ่นตัวนี้เฮาว่าจั่งซี้
บ่เฮ็ดฮอดงานบ้านให้ติหุ่นน่ะ
เออเฮ็ดฮอดงานบ้านให้ตอนเฮาบ่ได้อยู่โดนๆนี่เบิ่งแหน่เป็นหยังเฮียนซานไผสิสกปรกเฮาว่าจั่งซี้
บ่ คือดีแท้หุ่นก็ได้ติ
อืม เออหุ่นตัวนั้นก็มีอีหลีมีจริงอีหลีของเฮาน่ะแต่ว่าบ่ได้อยู่บ้านนี่เอออยู่อยู่ร้านนะคะ
เออตัวนั้นบ่ โอ
อ่าหุ่นหลัง้นั้นหุ่นตัวนั้นน่ะ
อืมอืม
อืมบัดนี้ก็เลยเอ้าเฮาคิดว่าโอ้คันฝันแบบนี้นะมาบ้านหลังเก่ามันสิย้ำเลขตัวเก่าบ่ว่าซั่น
อ๋อ
ย้ำย้ำเลขที่เฮาเฮาได้แล้วนะ
อืม ตัวเก่าที่ได้แล้วคือตัวใดล่ะ
ซั่นเด้ เอ้าก็เลขฝันว่าอันเรารถไปแก้เขามันก็มีศูนย์เจ็ดอยู่คือกันนี่
อ๋ออืม
เจ็ดศูนย์ แม่นบ่ซั่นน่ะ
แม่นแม่น
อ่านั่นล่ะเฮาเฮาคิดว่ามันย้ำเนี่ยมันมันไปบ่ถึงวัดแล้วเฮากลับขึ้นมาแหมมันสิมามาบ้านหลังเก่าอีกจังซี่นะมันสิเป็นเลขเลขที่เฮาได้แล้วนะ เฮาคิดว่า
อืม บ่
ตัวคิดว่าจั่งใด
จักแล้วตัวเก่าเหอจั่งใดมันสิอยู่ตัวเก่าวังงวดวังหันบ่เหอจั่งใด เหอสิตัวเก่าตัวที่ฝัน
โกเขาคิดว่ามันได้แล้วดินี่เลขมันได้ได้แล้ว
บ่ได้แล้ว แต่ว่าตัวเก่าอีกตัวหนึ่งก็คือสี่หกสามล่ะท่าน
อ่า แม่นบ่
แม่น ก็ตัวเก่างวดว่างหันได้ตัวใดใส่ได้สี่หกหกสี่ เห็นมอเตอร์ไซค์
เอาการ เออก็ก็ไปเบิ่งหนังนั่นน่ะก็
แม่น
เฮาก็ซื้อทั้งไปทั้งกลับเนาะ
เออแต่ว่าก็เกี่ยวกับตัววัดนั่นอยู่เดะอันว่าไปแล้วบ่ฮอดแม่นบ่
อ่า
แล้วกลับมาแหม
อ่า
มันก็สิบ่
มันสิออกตัวกลับ
บางหันมันออกสี่หกแล้วหกสี่
หกสี่
มันสิบ่สี่หกซะบ่คุณนาย
จักแล้ว แต่ว่าเลขรถมอเตอร์ไซค์เฮาน่ะมันสี่หกสามนี่
นั่นล่ะ
ที่ว่าไปขี่ไปเก็บเห็ดน่ะ
เออ กะ
เอาบ่คิดตัวนี้เด้บ่เคยบ่ได้คิดหาตัวนี้บ่ได้คิดพ้อ
เพราะว่าไปวัดนั่นแม่นบ่
แม่น
ไปบ่ถึงแล้วกลับมา แล้วเปิดไฟอยู่ในวัดเราก็ย่างไปข้างวัดแม่นบ่เราบ่ไปแต่อยู่วัดนั่นน่ะแม่นบ่ที่ว่าไฟสว่าง
แม่น แม่วัดบ้านเฮาวัดบ่แม่นวัดอันที่เฮาไปเบิ่งหนัง
โอ้วัดบ้านพี่โอ้อืม
เออวัดบ้านที่
แต่ว่าที่ตั้งใจไปสิไปวัดพุ่น
สิไปบ้านพุ่นบ่ฮอด
อ๋อจ้ะ ก็หันตัว ไปไม่ถึงแล้วกลับแม่นบ่
แม่น
นั่นล่ะเป็นเป็นตาสงสัยอยู่เด้อการนี้ก็ คิดซื่อๆดอกว่า เพราะว่า
แต่จังว่า
อืม มันเกี่ยวโยงไปกับวัดนั่นเด้แต่ว่าหั้นบ่ได้เบิ่งหยังไปบ่ถึงแม่นบ่
คิด แม่น แต่ว่าสิไปวัดนั่นน่ะว่าสิไปวัดนั่นแต่ว่าไปบ่ถึงแหมไปฮอดตีนบ้านนั่นน่ะไปฮอดตีน
นั่นตั่ว นั่นล่ะบัดนี้กลับมาบาดนี้
กลับมา อ่ากลับมาแล้วเข้าบ้านเก่าเจ้าของแหม
นั่นตั่ว อืมนั่นตั่ว
อ่า
มันบ้านเก่านี่ก็กลับมามาเข้าบ้านเก่านี่แม่นบ่ซั้น
อ่า แม่น
คือบ่
ก็ก็คืออยู่ตัวเว้ามาจั่งซี้ก็คืออยู่
ช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันวิเคราะห์อืม
แต่ว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นฝันว่าจั่งซี้นี่ค่ะนี่
อืม
ฝันว่าได้ลูกลูกน้อย ลูกน้อย
เอ้า
ลูกน้อย ลูกผู้หญิง
อืม
เพราะว่าสิแม่นน่ะบ่คือจั่งใด
หลังจากหยิบลอตเตอรี่มาแล้วมานอนฝันได้ลูกน้อย
แม่น เฮาก็ซื้อแล้วแหล้ว
ตัวใดตัวตัวตัวซื้อมา
เฮาก็ซื้อตั้งแต่อั่น ตั้งแต่อั่นฝันกลางคืนมาแล้วพอดีเอิ้นอันอันตู้เตี้ยข้างบ้านที่เราขายหวยนี่
แม่นอืม
เอาเอาอันรัฐบาลมาให้เบิ่งดูเอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่งดูเราก็ว่าจั่งซี้
อ๋อ อาๆ
พอดีเราก็ออกมาเพิ่นสิไปขายเพิ่นก็เลยมาแวะ
อืม
มาแวะแล้วเฮาก็เรียกเอาแนวเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดที่ว่าเฮาเห็นอยู่หลังหุ่นน่ะ
บ่ จ้า
อ่าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วการแปดแปดแต่ว่าแปดห้าห้าแปดนะเฮาบ่ได้เอาเพราะว่ามันแพงโพดเฮาเลยบ่เอา
อืม อ๋อ
เขาเจ้าเขาเจ้าขายแพงโพดนะ
อืม
อ่าเฮาก็เลยบ่เอา
อ๋อ บัดอ๋อบัดทีนี้อยู่หุ่นเนี่ยจริงๆแล้วน่ะมีตัวเลขบ่
สนอกว่า มีละอยู่หุ่นน่ะหลังตัวเลขน่ะเจ็ดศูนย์ที่เฮาฝันน่ะแต่ว่าหุ่นน่ะเฮาบ่ฮู้ว่ามันมีบ่มีเพราะว่ามันอยู่ร้านนะคะพุ่น
อ๋ออุ๊ยคือบ่ไปเบิ่งแหน่ว่าอยู่หุ่นมีเลขตัวใด
คือสิบ่มีดอกบ่มีดอกบ่มีดอกเฮาอือ
บ่
บ่มีดอกบ่เบิ่งเฮาคันซั้นเฮาก็สังเกตเฮาว่าบ่มีดอก
อืม
อ่าบ่มีบ่มี
ตรงเป๊ะเลยนะ
อ่าตรงเป๊ะกับเลขรถแม่นบ่
มันบ่แม่นตรงเป๊ะเลขรถเดะหุ่นบอกเลขแม่นบ่ หุ่นนี่หุ่นนำหุ่นนำห้านำหกแม่นบ่หุ่นบอกหวยแต่ว่าบอกว่า
อ่า
เลขเจ็ดศูนย์เด้อมันสิออกแม่นบ่แม่นแล้วบัดทีนี้ตัวหุ่นนี่น่าสิตีเป็นห้าแม่นบ่ มันตรงกันกับเลขรถยนต์บาดนี้
ตี ตีเป็นห้าบ่เป็นห้า
อืม
เป็นห้าเป็นหกเนาะหุ่นเนาะ
เลขรถยนต์มันเป็น
หุ่นห้า
เจ็ดศูนย์ห้าแม่นบ่ห้าเจ็ดศูนย์นี่ได้หมดเลย
แม่นบ่
คิดว่า
เพราะว่ามัน ตีเป็นเลขสามตัวก็ได้บ่
หุ่นเนาะ ก็แล้วแต่ล่ะวะเราซื้อเจ็ดศูนย์เราก็เอาห้าเจ็ดศูนย์จั่งซี้นะความหมาย
เออ
หุ่นเนาะนำหุ่นเนาะล้มลุกล้มลุกอยู่แม่นบ่
อืม แต่คนมีโชคบ่ได้ตีแบบนี้คือเอาเป๊ะ <laughs> ที่เฮาเว้าเลย
บ่ อ๋อ
เอออันมันฮู้อันนี้ไผนี่มันเนาะวิเคราะห์ไผวิเคราะห์มัน
ก็เอ้าก็อันนี้ก็คือเราวิเคราะห์เราวิเคราะห์
อ่า อันนี้เฮาวิเคราะห์บัดนี้เมื่อคืนนี่มาฝันว่าได้ลูกน้อยแหมว้าย
อืม
กูคือสิคร้านเลี้ยงซะเนาะนี่ทั้งลูกชายว่าเลี้ยงรถแม่ว่าซั่นฮักอยู่ว่าซั่น
บ่
ลูกชายว่า เลี้ยงรถแม่ฮักอยู่ก็สิแม่นลูกสาวเฮาซุมื้อนี่ล่ะแต่ที่คือจังเป็นน้อยๆนี่นะ
บ่
อ่า
บาดนี้ลูกผู้หญิงคือกันบ่ที่ได้เลี้ยงลูกน้อยน่ะ
อันนะ เนี่ยลูกผู้หญิงลูกลูกสาวเฮานี่ล่ะแต่ว่ามันเป็นน้อยๆอยู่หั่นนะคือแม่นลูกสาวซุมื้อนี่ล่ะ
อ๋อ อืม
ฉันดอก
บ่
ก็เลยมันมันเป็นเลขเก่าๆเป็นแต่เก่าๆตั้งแต่เฮาอยู่เฮียนเก่าหลังเก่าพุ่นนะ
อืมอืม
อันนี้
บาดที่นี่คันมักส่วนโตมักตัวใดบัดนี้ที่เว้ามาทั้งหมดทั้งมวล
เอา เดี๋ยวนี้น่ะตีที่มาเว้าใหม่นี่ตะกี้เฮาก็มาเก็ตศูนย์แล้วเนาะ
อืม
เฮาก็ซื้อไว้หลายแล้วเนาะซื้อไว้ต้องหกใบแล้ว
อืม อ๋อ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดน่ะ
อืม
บาดนี้มาเว้ากันจังซี่มันก็สิมักจังไดหั่นก็สิบ่มันสิเอาบ้านเลขที่เจ้าของน่ะบ่หนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่บ่
หนึ่งสี่ก็นำ
มันสิเอา มันสิเอาสี่หกบ่อิหยัง
จักจักแล้วคิดว่าเจ้าของเดี๋ยวนี้คือคันสิฟันฟันตัวใดซั่นมักคัก
<laughs> ตะกี้ก็ฟันเจ็ดศูนย์น่ะเนาะ
อ๋อ
ตะกี้ก็ฟันเจ็ดศูนย์ตัวของมันอยู่หลัง
มันถูกแล้วล่ะเพราะว่าซื้อลอตเตอรี่เจ็ดศูนย์ไว้แล้วฝันว่าได้ลูกน้อยเนาะ
อ่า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 
มันถูกแล้วล่ะแต่ว่ามันสิเป็นอยู่บนหรืออยู่ล่างแค่นั้นเอง
แต่ว่า หุ่นนี่ล้มลงนี่ล้มลงดินนี่
เนี่ยอยู่ล่างคือเก่าบ่
สิเป็นล่างบอกเหรอตะกี้มันก็ออกล่างตัวเนาะแม่นบ่
เออก็ว่าล้มลงเด้
เออมันล้มลง
มันล้ม
พอมันเคยออกตะกี้แล้วแม่นบ่ออกแต่ก่อน
แม่น แม่น
บางบางใดๆบางสองสามงวดมาแม่นบ่มันออก
แม่นแม่นแม่นก็ยังถือกันอยู่นี่ก็ถืออยู่เจ็ดศูนย์
อ่าก็สิออกดูแท้
เฮ้ยบ่เห็นศูนย์หกบ่หนึ่งศูนย์หกแฮ่งออกตัวเก่าคักตัว
<laughs>
<laughs> ทั้งสองงวดก็บ่ย้ายไปไสอยู่หม้องเก่าใจๆอยู่นั่นบ่เห็นบ่เนาะอือ
เออ ก็ยังได้อยู่ในตี
โอ้ยก็ลองเบิ่งโลดตัวติ
อืม
เจ็ดศูนย์ก็มีสิทธิ์ได้หมดน่ะล้มลุกลุกล้มอยู่นี่เหือมัน
สมอง อ่า
ถ้าว่ากลับก็สิอาจสิบ่แม่นหรือสิจั่งใดก็คือว่าน่ะเนาะซื้อเลขมันก็กลับไปกลับมา
อืม
อืม
จังสิตีว่าจังไดหั่นบาดนี้
ก็จักแล้วก็แล้วแต่ผู้ฝัน แต่ว่า
อันนี้อันนี้เฮาเว้า
คิดว่ามันสิถูกแล้วเดี๋ยวนี้คันฝันซั้น
เออ เฮาแต่กี้เฮาก็ว่ามักเจ็ดศูนย์แล้วฟันเม็ดไปแล้วเจ็ดศูนย์
อืม
แต่ว่าคือสิมาเพิ่มบ่เพิ่มบ่สี่หกเขาอีกบ่
สี่หกมันมีอยู่ในหั้นแล้วสี่หกอยู่ในมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
โอ้เอาเฮาไว้แล้วมันบ่คิดแต่กี้ไปเก็บเห็ดแม่นบ่
แม่น
โอ้
เราก็ตามนี้แหละเราก็เขียนสองตัวเจ็ดศูนย์เนี่ย
อ่า เราก็เพิ่มได้เนาะบ้านเลขที่เนาะปีหนึ่งเนาะลูกหน่อยเนาะ
เออ
แม่นบ่บ้านเลขที่เฮา เฮาก็บ่ทันได้เว้าถึงมันนี่บ้านเลขที่เฮานี่เอาเฮ็ดมาไว้หน้าบ้านแม่นบ่
อืม อืม แม่น
อ่า เอาเฮ็ดมาไว้หน้าบ้านแล้วออกไปหน้าแม่นบ่เที่ยวนั่นน่ะ
เออเออ
เฮาก็บ่ได้เว้าเรื่องบ้านเลขที่เด้บ้านเลขที่มันสี่หนึ่งแหม
สี่หนึ่งหรือหนึ่งสี่
แต่ก็ อัน สี่หนึ่งแต่ว่าเที่ยวก่อนน่ะที่ว่าบ้านหายน่ะมันออกหนึ่งสี่มันออกตกกลับ
อ๋อ
พอเฮาย่างกลับมาบ้านน่ะนะแม่นบ่
อืม
เฮาย่างกลับอันที่ว่ารถหายเฮาย่างกลับมาบ้านน่ะ ย่างกลับมาบ้านบ้านก็หายน่ะ มันออกมันออกหนึ่งสี่เที่ยวนั่นน่ะ
อืม อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยเฮาเฮาเอาเห็ดมาตั้งไว้หน้าบ้านแล้วเฮาไปหน้า
อืม
เอาไปหน้าค่อยไปพ้อปิงแม่นบ่
อืมอืม
ค่อยไปพ้อปิงแต่ว่าเฮาบ่ได้เขียนอันบ้านเลขที่ไว้นำนี่สี่หนึ่งนี่
อืม
บัดนี้เฮาก็บัดเที่ยวเมื่อนั่นฝันว่าอันที่ว่าอัน ที่ไปวัดอันบ่ฮอดน่ะก็กลับมาบ้านเจ้าของกับบ้านหลังนั้นกับบ้านเลขที่เดียวเก่านี่อันเก่านี่ล่ะ
บ่ เอา
เออบ้านเลขที่อันเก่านี่ล่ะที่ย้ายซื่อๆแต่ว่าบ้านเลขที่บ่ได้ย้าย
อ๋อเอาเอาให้เพิ่มบัดนี้เพิ่มสี่หนึ่ง
เพิ่มสี่หนึ่งเนาะ
ก็ว่าบ้านเลขที่นะเอาสี่หนึ่ง
อ่ามันสิหลายตัวโพดบ่ล่ะฮะ
ก็ ลงไปเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่ซื้อดอก แล้วเออแล้วก็เจ็ดศูนย์ใช่มันบ่
แม่นบ่ อ่า เออเจ็ดศูนย์มันก็เลขตัวเก่าอยู่แล้วเนาะ
เออเจ็ดศูนย์เอาฟันเจ็ดศูนย์มันบ่
แม่น
อ๋อ
อันสี่หนึ่งนี่เอาเป็น
ตัวรอง
ร่องๆไว้ก็ได้กันกันไว้เนาะ
อ๋อ อ๋อเป็นตัวกัน
อ่า อ่า
อืม
เชิงว่า แต่ว่ามันสิ มันสิซ้ำตัวกันคือจังใดกับ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา บ่มีผู้ว่าดอกผู้ใดสิรู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ บ่มีผู้ใดกล้าการันตีมันสิออกตัวนี้อีหลีดอกไผก็ได้ก็สู่คนก็สู้คือกันเนาะ
อ่าถ้าเรา แม่น
อืม
เรียก <laughs> เรียกนักสู้อยู่บ่
แม่ <laughs> สู้จนวินาทีสุดท้าย
<laughs> เรียกนักสู้อยู่ก็สู้ไปซะแม่นบ่
จ้า อืม
<laughs> นี่ก็บ้านที่ล่ะ
เอาอ่าอ่า อ่าเอาแนนพารวยสรุปตัวเลขของคุณป้าดวงเฮงสิ
ค่ะ สรุปตัวเลขของคุณป้าดวงเฮงวันที่หนึ่งธันวาหกห้านะคะ เลขทะเบียนรถยนต์ค่ะสามเจ็ดศูนย์ห้านะคะมอไซค์นะคะสี่หก สี่หกสามค่ะ แล้วก็เลขชอบส่วนตัวนะคะ ก็จะมีห้าแปดห้า แปดเจ็ด แปดแปด และแปดห้านะคะ ส่วนในวันนี้ค่ะมีตัวเลขส่วนตัวนะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะแล้วก็จะมีสี่หนึ่งและเจ็ดศูนย์ค่ะ ในส่วนของเจ็ดศูนย์นี่คือเป็นตัวเน้นหนักเนาะสี่หนึ่งนี่คือเป็นตัวกันค่ะ
จ้าจ้า จ้า
ค่ะคุณป้า
จ้า
ค่ะ ก็วันนี้เนาะก็ขอบคุณคุณป้ามากๆเลยนะคะ ที่มาให้แนวทางนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ขอบพระคุณคุณป้ามากๆนะคะ
จ้า
อ่
ค่
ค่ะสวัส
าส
ะ
ดี
วัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะ